วันนี้คุณจะไปไหนต่อเนี่ย
ฉันก็คงกลับไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปสนามบินนะคะ
ถ้าอย่างนั้นติดรถผมไปไหม วิ่งไปงั้นได้เหรอ
อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
มา
คุณว่าไงนะ
คือผมจะบอกว่า ติดรถผมไปไหม เฮ้ยคุณไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นเลยผมไม่ได้จะจีบคุณสักหน่อยผมว่างพอดีอะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ยังไงเราก็ กลับไฟเดียวกันก็ต้องไปทางเดียวกันอยู่แล้วอะ หรือคุณไม่อยากไป
อุ้ยไปสิคุณไปไปไป คุณใจดีที่สุดเลยขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกคุณ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะผมก็ไม่อยากให้โมจิต้องลำบาก
ไหนๆเราก็มีเวลาแล้วแวะเที่ยวกันไหมคะ ยังเช้าอยู่เลยอะคุณ
คุณนี่ได้คืบจะเอาศอกจริงๆนะเนี่ย
แพ้ร้องยังไง มันอ้อนเหรอคะ
ไม่ลงครับ
เบาๆนะคะ โมจิลูก
ไม่ อ๋อชมวิวไม่ลง อ๋อชมวิวเฉย
โอ้โหตัวไหนกินได้เยอะสุดคะจะให้ตัวไหนชี้เดี๋ยวคุณแม่โยนให้เอาตัวไหน จีเนี่ยมันนี่เร็วแปดแปด แปดแปด
น้ำมาแล้วฮะ เอาไหน อันนี้คุณแม่ป้อนนี่
คุณดูสนิทกับโมจิจังเลยนะคะ
ใช่ครับ คือ ผมเจอโมจิตรงมุมของเล่นที่คอนโดอยู่บ่อยๆครับก็เลย สนิทกัน
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่พาโมจิมาเที่ยวอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมรู้สึกถูกชะตากับโมจิ ยังไม่อิ่มอีกเหรอครับ ยังไม่อิ่มเหรอ
แกกลับถึงห้องกี่โมง ฉันซื้อของไปฝากแกกับโมจิเต็มไปหมดเลย
จริงไม่พอจริงว่ากินนี่เหรอ
ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ ทำไม จะใช้อะไรฉันอีก
ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ดูแลแกเลยอ่ะ
ผีเข้าหรือไงรู้สึกผิดอะไรตอนนี้ฮะ
ไม่เข้า ยังไงก็อย่าเพิ่งกินข้าวนะ เจอที่คอนโด
คือ พ่อโมจิอะค่ะ บอกว่าจะแวะมาหา สงสัยจะรู้สึกผิดที่ทิ้งฉันกับลูกอะ
ครับ
คือที่ยังต้องติดต่อกันอยู่อะ เพราะว่าเขาต้องแวะมาดูลูกอะค่ะ
<sighs> คุณคงอึดอัดมากเลยนะ ที่ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้
มากค่ะ
ผมเข้าใจครับ ว่าการต้อง เห็นคนเคยรักวนเวียนอยู่ในชีวิตเนี่ย มันอึดอัดขนาดไหน
ไหวไหมคะ?